ได้เด้บาดนี้พอสั่นอยู่หิมทางปางง่างอยู่
อ่าโธ่
ต้องคนขี้ตมขี้ตมข่อยก็ได้พี่น้องเอ้ย โอ้สิปีกคนนี่
<laughs> เจ้า เจ้าลงไปยังไง
อ้าวให้สงัวควายเพิ่นไปทางใดเด้อนี่
ตาย
โอ้ไปเอาแม่เอาแม่แม่
หกหนึ่งสามสามพี่น้อง ลุงเฮิม
จับเอาแม่จะได้ว่าเขาว่าไว้เอาแม่หัวเลย
อืมใช้เจ้าของงัวอยู่ใช้ซะ
ใช้งัวเด้ออันเบิ่งอยู่เบิ่งงัวอยู่
เบิ่งเบิ่งฮะ
โอ้ยบางรถจะมาทันได้
ฮะ
ไอ้วางเด้อรถเด้อนี่
ระวังเด้อระวังเด้อ
อ่าฮักกันต้นไม้เขาตอกแค่นี้
รถเคียวเนี่ยเคียวหันมาเคียวเนี่ย
อ๋อโทษพี่น้องไอ้เบิดเลย เกิดอุบัติเหตุทางเข้าบ้านพี่น้อง อยู่บ้านศรีบุญเฮือง ตอนนี้
ไปเลยน่ะ
รถเด้อรถเด้อ
ฮะ รถ
ถ่ายคลิปบ่
เลยลุงเฮิม
เออมันอ่าชนงัว
เกิดอุบัติเหตุ ชนงัว
งัวลัดทาง
ผู้แม่นพูนบ่
ตายบ่
จังว่า
โอ้ยเนาะ
ได้ก็ได้เติบอยู่พอรถมุนมัดคักนี่นี่
พอตาก็เติมหนึ่งรู้ผู้ พี่น้องเอ้ย
ไปคอยไปไปบ้านแล้ว
เบิดเลยนี่เนาะ
เอานั่นมาเอาต้นไม้หักไปเลยพ่อกู
อืม
เจ้าจะยับแล้วมาอีรถนี่ยับแล้วมาอีกก็ได้นี่ ไปยัง เห็นแล้วยับแล้วมาอีก อ่าไปจอดก็ได้เดินทางกว้างกัน หันจอดเดินนะฮะเนี่ย
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เรายับไปเนี่ยยับมันเกิดอุบัติเหตุอย่างนั้น
นี่นี่รถเป็นเพราะว่ามันยังเขามาซอยตู้นี่
นี่ออกมาได้บ่นี่ หรือมัดจองคืนก็ได้นี่นี่นี่ไปบ่ได้เลยพูด
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตกไปพูดพูดพูด
เดี๋ยวเดี๋ยว
พูดพูดกระโปรงตาไปพูด
พาเด้อพาเด้อ
เอาเด้อกระโปรงตาเขาก่อน
เดี๋ยวพาเด้อค่อยค่อยเด้อ
เออค่อยๆจับไปนะ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆไปเลย ค่อยๆไปค่อยจับไปนำ
ค่อยๆเด้อ ขอจับอยู่
เออจับไปนะ นี่ตกเลยนี่ เอาจับรถไปเลย
เดี๋ยวมองพอเหยียบเออ ค่อยเขาริมเขาริม
เออเอามาบังมุนรถทับงัวอยู่นะ งัวไฟนี่มาบังในในบ้านนะมาบังเนี่ย
โอ้ยคำคืนง่วงกับเขาคอกพี่น้องเอ้ย
อยู่บนรถบ้านนะเฮ้ย แต่เที่ยวมาไปกันมาเรียบร้อย
ขอครับเด้อ
จับไปในงัวนี่มีรถไฟเอาไฟ
พี่น้องเอ้ย
บ้านเลย
หมุนเบิดเลยข้างนี่รถแล้ว โอ้ย
จ้า
เสียหายหลายหมื่นเลยพี่น้องเอ้ย ตอนนี้บ่าวจันกำลังขับรถเข้าเดิน บ่นี่เนาะเพราะว่ามันกีดขวางทางจราจรพี่น้องเอ้ย อ่าโธ่ มันมืดพี่น้องเอ้ยรถลุงเฮิมกับตา บ่หุ่งปานใดพี่น้องเอ้ย อ้าย ค่อยค่อยค่อย
เอาไปเองไปเองไปเองกด
มันมันเลี้ยวมาอย่างเดียวเลี้ยวมาทางนี้
เออ
เออถ้าว่าเลี้ยวไปทางนั้นบ่ได้
กด กดวิทย์เนี่ย
เออเออ
เออหักหัวไปพูดหักหัว เอา ทางเอาว่า
โอเคโอเค พอแล้วพอแล้วพอแล้ว เพราะว่ามันเลี้ยวทางนี้บ่ได้แหละพี่น้องเพราะมันมันเดอะ ล้อมันเดอะเข้านี่เด้
โอ้มันเหยียบได้ไหน
เปิดตาไว้เปิดตาไว้
บ่เปิดก็ได้ดอก
เปิดบ่
เออเปิดรีไว้นิดนึงอยู่พ่อบ่ใต้ตัดจะนั่งก็ได้รีไว้ก็ได้มันใกล้ทางเลย
เออ
เปิดลายบัญชี ไปเบิดเดเว่นแหละ
อืม
บ่ตาใหญ่ที่เนี่ย
มันมันเลี้ยวทางคุณบ่ได้เลยนี่เพราะว่าติดกับอันนี้เด้มันหมุนมาทางในนี่
รีบ่ เออนี่
โอ้ มัน
ไปบ่ได้
เล็กเล็กตัวนั้นไปวัดนี่แม่นอันนี้เล็กได้
โอ้มันยุบเข้าเลยนี่
เอองัดออกยังได้
พี่น้องอะ นี่ถ้าว่าสิเลี้ยวมันคุณบ่ได้เลี้ยวเลี้ยวไว้ง่ายเลี้ยว
จับงอฉลาไปจับงอฉลาไป
อ่า
งอฉลาจะบ้านมางัดออก
อืม ต้องงัดเข้าได้จังไปได้เนาะเพราะฉันเมื่อมาฮอดเฮือนนี่
เออจัดไปบ่ได้ งัดแล้วก็จองตัวนี้ขึ้น
หมุนเบิดตาพี่น้องเอ้ยกระจังหน้าไปเบิดเลยลุงเฮิมเอ้ย
อืม รับหมื่นไปได้
บุบไปเลยนี่
โอ้หลายกว่าอยู่มันเป็นรถรุ่น
บอกมัน กว่าได้ตาจังหมื่นเลย
เออ
ตาจังหมื่นไปเลย
หลายหมื่นแล้วว่าหลายหมื่น
ตาข้างหนึ่งหมื่นห้า
เออ
กระจังหน้าอีกบาดนี้ นี่มันนับ
หมดเลยนะ
หลายหมื่นเติบเลยพี่น้องเอ้ย
แม่นนั้นสิบแปดวันนี้ ปีสิบแปดวันนี้
ปีสองพันยี่สิบเอ็ด
เก้าเอ็ดเนาะ รุ่นนี้จำเนาะ
ปีสองพันยี่สิบเนาะสองพันยี่สิบ
ซา
สิบแปดปี
อ๋อพี่แม่นบ่เลยบุ้มบ่โอ้โธ่
แมนมันแล้ว
นี่ขี้งัวแตกซะเลยนี่
แมนแล้วท่านี่สิ คันว่าชูมันแข็งได้ยังไง
อืม
ก็ไปเจอรีโวเองกว่านี้
ความโครงแข็งเนาะ
เออ
พี่น้องเอ้ย
เอาแหงมานั่นเติบหนึ่งแหงนี้ บึบ่เลย
เอาเราก็ เราก็เบนงัวมาจาก
บ่แล้วมันจึงต่ำเนาะ <chuckles>
บ่งัวกลายไปกลายมาแต่แรงหมดอะไรนี้อยู่
โอ้
งัวมันหลายอยู่แล้วอยู่บ้านเมืองเราพี่น้องเอ้ยเนาะ
งัวหลาย
ก่อนไปเขามาได้เขียนงัวลายแต่ได้
อืม
ตายตายตายข่อยเมื่อกี้นี่ก็เกือบแล้วพี่น้องเอ้
เกือบทั้งลุงจันทร์มากเลยพี่น้องเอ้ย
ย คนนั่นนั่น
คน
โอ้ยขี่รถตัดออกมาบาทเดียว
เบิ้งในยามเนี่ยตะไลแต่ได้
แม่น
อะไรนี่บอกพ่อบ้านบอก
เอ้ยนี่
พ่อบ้านบ่ บ่แม่นพ่อบ้านเนาะ
แม่น
เอา
พ่อบ้านตูน
เอาพ่อบ้านตูน
ประธานป้องอันนี้เนาะ
โดย
ท่านป้อง
เจ้า
โอ
เฮ้ย้มาที่ไหนนี่เจ้า
สบายดีเด้อโดยเจ้า
สบายดี คือว่ายังพันไม่ได้เมื่อฮอดเฮือนซานบ่
อืม
เอ่อค่อยหากฮอดวันพินเหนือนี่บ่จันเด้
เออ ลุงเฮิมเพิ่นโทร
ผู้ใดแม่นก็โทรเข้ากลุ่มเมื่อกี้นี่
เพิ่นส่งเข้ากลุ่มบ่
โดย
เลยว่ามาเบิ่งก่อนเป็นอะไรวะคือว่าตำงัวว่าซั่น
มาเบิ่งรถนี่พี่น้องเอ้ย
หมุนอบโยบ
อ้าว ตายคักว่า
บ่ต่ำกว่าห้าหมื่นบาทเนาะราคานี่พี่น้องเอ้ย
เอาแล้วพี่น้องเอ้ย
ป๊าด
ไปเลย ผู้ยังอยู่ในงัวผู้เจ้าของเพิ่น
คือ
ใช้แม่นบ่
ไล่งัวอยู่
เออ
จับงัวอึกกระทึกอยู่ทางนั้น
อ้า
จะเป็นงัวไผบาดนี้ หาเบิ่งเด้ออันเจ้าของบ้านเจ้าของเฮือนเพิ่นแถวนี้บ่มีใครรับผิดชอบดอกพี่น้องเอ้ยเพราะว่า
มุนเบิดบาดนี่เนาะ
ราคางัวกับราคารถมัน
มันต่างกันเนาะ
เออในตามในทางเอ่อทางใหญ่แบบนี้บ่มีไผอยากรับผิดชอบเลยเนาะ
เนาะยากเด้
อ่าเนี่ย มีแต่เอางัว
ยิ่งเกิดเกิดเหตุนั่นนี่
ขี่มาเมื่อกี้กำลังสิเมื่อบ้านแล้วข้อยก็
เจอคือว่ามา มาขมุนมาจ่อย
เห็นหกกับสามแม่นลุงเคิมแท้ว่ะ
โดยบ่อันข่อยมาเมื่อกี้นี่น่ะ อ่าพ่อเราอยู่หน้าสมาร์ทนั้นเมื่อกี้ข่อยก็เลยคอยขี่มานะเมื่อกี้
โดยโดย
ขอย่านตำชัดจริงใครอยู่เขาจะตำคนนะกินนี่
แม่น
โดย
ตามงัวตามควายก็ถือว่าเฮา
โชคอยู่
ในหนึ่งอยู่ก็
อืม
เนาะ
บ่ถือว่าโชคปานใดแล้ว
อืมเขาจะเป็นคนนั่น
อืม
<laughs> เจ็บ
บิดคอบิดเข็นเอาไป
โดย
ออกมาแต่บ้านนาแพรกพร้อมกันพี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้ยพี่น้อง แม่นแม่น
ไล่เลี่ยกัน แต่ว่าซุมเราไปหาซื้อแนวกินอยู่
ไล่ลันกันมาเบิดนี่ไปหมู่เดียวกันมาเลย
พากันออก
แม่น
พากันออกมาแต่บ้านนาแขกเด้
เออ
งานบ่
แม่นไปอ่า เก็บงานเก็บการน่ะบ่
ใส่เจ้าของเพิ่นน่ะพี่น้อง
อืม
โอ้ยลง
เอ้ยเนาะไปเฮ็ดนี่ได้
ได้เลยงัว
เลยเป็นอะไรวะ
ลุงเฮิมมันมันมาแบบไดรถอันนี้
ได้เลยงัวครับ
เนาะ
เห็ดนี่แหละ
คือว่าคักแน่แท้อันนี้
ได้เลยงัวครับ
ฮะ
ได้เลยบ่งัวครับ
ไปได้งัวน่ะ
กินฮอตเกือบข่อยก็ได้เมื่อกี้นี่
โดย
ตกขี้ฉีก
โอ้
ว่าเป็นตาอะไรนี่แกะเอาชาตินี่
หลาย หลายนั่นเติบอยู่มอดก็ได้
จังๆเลย
ถ้าว่าเรางัดตัวนี้บ่ได้บ่บ่ขึ้น
เลย มอดตาก็ได้
เอองัดตัวนี้
นี่
ไฟมันสิช็อตไปหลาย
งัดตัวนี้ไปได้
แม่นแม่น
เพราะว่าไฟ
คันนี้
มันสิเลี้ยวเลี้ยว
มัน
นี้บอส
เลี้ยวซ้ายบ่ได้เลยนี่
เพราะไฟมันสิช็อตมอดมอดไว้ด้วย
เพราะว่ามันคาเหล็ก
หย่อกันจนนั่นเนาะ
มอดตาไว้มอดตาไว้
มาก็ พอดีว่าทางลุงเฮิมเนาะพี่น้องเนาะเราโทรหาในกลุ่มว่าซั่น
เออแล้วเขาเก็บเขากินนี่ กองแล้ว กองตาหลีบ่
หย่อเขาปอดอยู่
พี่น้องเอ้ยพอดีเราเกิดอุบัติเหตุ
โอ้ หมุน
หมุนเบิดคักแน่ดี
โอ้หนังงัวยังฉีกอยู่
สองพันเก้าที่แปดนี่
แต่ว่าหมอน้ำแตกก็มาจัก
เกิดอุบัติเหตุในการ
บ่ยังบ่ฮอดยังบ่ฮอด
ยังอยู่บ่ยังฮอดบ่
ชนงัวพี่น้องเอ้ย
รุ่นใหม่เนาะ
โดย
เนาะ อ่าสบายดีเด้อทางบ่บุญ
ใช้อันเขาว่าเตียงเพิ่นได้โทรบอกบ่
โดยสบายดีบ่ยาว
ฮู้เบิดแล้วล่ะ
โอ้ไม่กลุ่มเลย
โทรบอกแล้วบ่ลุง
อ๋อ
เป็นได้ลุง
ตัดบาดเดียวเลยบ่ลุงเหิม
ตำมาเดียวเลยขอยบ่บ่ได้เห็นนะ
เล่าเหตุ
บ่
เล่าเหตุการณ์ให้ฟังแหน่
บ่ได้เห็นเลย
เป็นนี่ได้งัวได้แถวงัวได้
บ่เห็นแล้วงัวมันดำกระมุมอยู่แทงรถสวนเจ้ายังบ่เห็น
งัวผม แม่น
รถสวนเจ้ายังบ่เห็น
อืมหมุนอำหยาบเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
มันดำกระมุมออกมาโลด
พี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
มูลค่าประมาณสามหมื่นพี่น้องเอ้ย
ลัก บ่บ่บ่ได้สาม
สามบ่อยู่
กลัวเด้
กลัว
สาม
บ่ยาวไว้ยังกลัวอยู่
กลัวอยู่บ่ได้สาม
สามบ่อยู่
เฉพาะข้างนี่ยัง
ตา
ข่อยว่า
อะไรนะ
เนี่ยยังจะหมื่นปลายเลยนี่
ข่อยว่าเฉพาะตานั่นก็ยัง
สองหมื่นกว่า
กระจังหน้า
แห้ง
สองหมื่นกว่าแล้วฮะ
อีก
เออเนาะบ่ยาวลืม
แม่น
นี่แม่นเบิดเลยต้องเปลี่ยนเบิดเลยนี่
มันแตกเบิดบ่
ซ้ำ
มันตายมันไปเบิดแล้วนี่
เปลี่ยนหมดเลยนี่
เปลี่ยนเบิดหน้าแล้วนะทางนี้น่ะ
เปลี่ยนหมดเลยตัวมันยุบมาสิ
เนาะเคาะได้ตัวนี้ เคาะ
เฉพาะกระจัง
อันน่ะโกกทางหน้านั่นมันน่ะ
นี่
เฉพาะ
นี่
คอได้
กระจังหน้านี่ก็
หน้ากากหน้านี่แม่นเบิดแล้ว
อันนี้ก็ยังสองหมื่นเนาะลืมไป บัดตาอีกเด้บัดนี้หมื่นห้า
ไอ้ช่างเป็นแค่อันนี้บ่เป็นแค่นี้
สั่งเป็นไทลุงเลย
เนาะ
อืม
เขาชวนมาหนึงเขายังเห็นรถเจ้าจอดอยู่หน้าที่หมากอยู่เมื่อกี้นี่
อ่ะ จอดออกมาจากมันนี่มากหันซื้อน้ำมาเมื่อกี้
ว่าอ๋อลุง ดอย
อ้าวก็เข้ากันกับเฮานี่แหละ
เลย
บ่
โดย
พี่น้องเอ้ยเนาะกำลังที่เข้าบ้านเข้าเรือน
อ่า
กำลังเข้าบ้าน
แม่น
ลูกเมียก็ยังรอถ่ากินข้าวกินน้ำอยู่ทางนั้นพี่น้องเอ้ย
โอ้ย นะ บ่รอท่านน้อยที่ดอกตำงัวนี่บ่จะตำคนเมื่อกี้นี่
อ่ามาเห็นลุงเฮิมก็เลยแวะเบิ่งก่อนมื้อนี้
ใช้งัวน่ะลุง
ข้อยตกใจตัวนั้นแหละ
งัวอยู่ไส
ตกใจว่าตำคนพู้นพี่น้องเอ้ย
โดย
ไปเบิ่งบ่
ผัก
นะ
อันงัวอยู่ไสลุงเด้อน่ะ
ผูกผูกไว้แล้วโอ้บ่ได้ผูกจ้ะ
เอามีแต่ว่าหา
มันหมวยจับ
มันนมันอยู่ที่หม่องเก่ามันนะ
เบิ่งงัวเบิ่งควายแล้วก็งัดอันนี้ออกพอได้อัน
ขี่
เอาพอได้พยุงกันเมื่อก่อนนี้แล้ว
พอพอได้รอหมุนแม่นเนาะ
นี่เด้ เจ้าของรถเจ้าของงัวเพิ่นเห็นอยู่บ่ล่ะ
บ่มีดอกบ่มีดอกบ่มี
บ่ไผ
กำกำเป็น
รับผิดชอบดอก
สิออกมารับผิดชอบ
อันนี้บ่ฮู้อยู่เนาะ
บ่จัน กรณีนี้ยากแหละ
ยันว่าพี่น้องเอ้ยเชื่อว่าบ่ได้เด้เพิ่นรับผิดชอบก็มี
เนาะลองลองลองเบิ่งติ
เนาะ ถามเบิ่ง
อันนี้ทางในบ้านเพิ่นบ่
เอา
เพิ่นเพิ่นบ่
เดี๋ยวพี่จะเอาเล็กเอาหยังบ่มางัดออกก่อนนี่มัน
อันนี้จะตำทั้งได้นี่ลุง
ตำตำทั้งนี่ตำทั้งเอามา
บ่อยู่ไสทางคุณบ่
ผู้ผู้
อยู่ผู้
แม่น
โอ้บนรถ
อันนี้ข่อยขับมาเมื่อกี้นี้
มองลูกไทยลาบ่
ว่าจัน
เอ
เออ
แม่น
พอรถยันรถ
อ ลมค่อยมาผู้ดีบ่ดง
แม่น
ยันรถว่าส้นก้นเพิ่นก็ได้เอา
งัวน่ะมันย่างข้ามทางมาได้บ่
เอาไม่เบอร์ในบ้านเดี๋ยวเอาเขาชิดเมื่อก่อน
แม่น
เอาเอากดนะแม่ลุง
นี่นี่เบอร์ในบ้าน
กดเอาเบอร์ก่อน ในเบอร์ในบ้าน
เบอร์กระมุนนี่
มีเชือกผูกไว้อยู่บ่งัว
บ่มีเลยว่าจันเลย
นี่เด้สบายมันนอนอยู่บ่เดี๋ยวนี้
มันยืนอยู่
มันยืนอยู่หั่น
เอาบ่ตายเฉยบ่น่ะ
โอ้ยไปบ่ได้แล้วมันเจ็บแล้วรถมุนปานนี่
แม่นแม่นบ่อยู่หน้าห้าน
บ่หาอยู่เชือกอยู่หยังมาผูกไว้ก่อน
โอ้มันยังบาดเนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย
พอ
ขอความช่วยเหลือให้เพิ่นมาร่วมงานนำแน่
โดย
ว่าทำอยู่ในบ้านเจ้าเนาะ
เบอร์เก้าห้าสามห้า เก้าห้า
อยู่ใช้บ่จัน
หนักแฮง
บ่
สามห้าหก
ช่วงพี่น้องเนาะ
หก
โอดโทแปด
บ่ตูนฮอดไสเจ้าน่ะ
ข่อยหากฮอดบ้านบ้านใหม่นี่ทางแวเข้าบ้านเฮานี่บ่ยาว
อืม
ก็เลยกลับมานั่นน่ะข่อยก็ได้
ข่อยก็ยังบ่ทันฮอดไส
โดย
ยุบ
พอดี
บ่
อ่าเมียเอารถออก้มาโดยสบายด
โอ โดยสบายดี
พี่น้อีงเนาะ
บ่ยาว บ่ได้ว่ารับใจว่าโทรในกลุ่มว่าโอ้ยเกิดอุบัติเหตุว่าซั่นข่อยก็กลับรถมา
หนักอยู่เด้พี่น้องเอ้ยรถ
ก็
มันต้องงัดตัวนี้ขึ้นมานี่เนาะ
อันนี้ ง่วงติดอยู่เนาะ
แม่น
โอ้ย
โอ้เจ้าของหัวเจ้าของรถยังหัวเซยพี่น้อง
ตำตำช่วงได้ลุงอะน่ะงัวเพิ่น
ตำช่วงหัวมันนะ
ช่วงหัวเลย
เป็นช่วงขาหน้ามันนี่
ของข่อยนี่ให้เด้นี่
ให้บอกแล้วมันเกิดอะไรเห็นได้สัก
เนาะ
เว้ยไปอยากให้มันเกิดเนาะลุงเนาะ
กะข้อดีคือหยังลุงบ่ชนคน อันนี้คือ
แม่น
ดีเลย
มันต้องงัดตัวนี้ขึ้น
ย้านเป็นคนแล้วหลายนะ
ถ้าบ่งัดนี่มือบ่ได้ มันเลี้ยวซ้ายบ่ได้เด้
แม่นแม่น
นี่มันคาตัวนี้ต้องงัดตัวนี้ขึ้นมาทีโอ้มันบ่แม่นงัดง่ายได้นี่เนาะ
โอ้ช่างว่าวบ่เด็กเนาะ
โอ้เด็กได้บ่บุญ
มันต้องมีเหล็กแข็งเหล็กนั่นมางัดบ่ได้
เด็กได้ แม่น
ต้องมีไม้ใหญ่
ต้องมีเล็กแหล้วจังสิได้
พอมางัดพอได้อันพยุงกันมัดเมียงเอามือเฮือนมือหยังก่อนแล้วมันค่ำแล้วมัน
เอามือ
โดย
เอามือแล้วจังสิเอาออกมาบ่ บ่บ่บ่มีไอ้น้องบ่แถวนี้
เฮาก็มื้ออื่นมื้อหยังพุ่นแหล้วเนาะ
ตื่นมื้อหน้ามื้อไหนพุ่นแหล้วมื้ออื่นเช้าพุ่นแหล้วบ่ยาว
มันขับได้อยู่เมื่อกี้นี่ข่อยขับเข้ามานี่ได้อยู่
ครับครับได้อยู่บ่บ่จัน
ได้ได้แต่ว่ามัน
ได้แต่มันสิเลี้ยวบ่ได้
ทางบ่ดีมา
มันสิเลี้ยวเข้าเข้าเลี้ยวซ้ายบ่ได้นะ
สิ สิฮักสิฮักใช้บ่ได้
เออมันสิหักไปพุ่นบ่ได้
มันมันคาตัวนี้เด้
แม่นแต่ฮักมานี่ได้อยู่
นี่มันคาเล็กตัวนี้
มีแต่หาเหล็กมันยังงัดออกมาหั่นนะ
พี่น้องเอ้ย
พี่น้องเนาะ
อืม
เสียหายหนักเลยรอบนี้
ระบบตานี่นะบ่บ่ไต่แล้ว
เบิ่งบ่ดีบ่เนี่ย อ๋อ
เบิ่งแน่บ่ดีเอ้ย จังๆเลย
เรียบร้อยแบบนี้
เรียบร้อย
อาโก้ย
คือนึกสภาพข่อยยังวะ
ถูกเท่านี้ก็
ให้งัวได้ใส่ลุง
โอ้เราว่าอยู่พุ่นเราอ่ะ
โอ้งัวอยู่บ่
ตายบ่ ไปบ่ได้หรอก
บ่ตาย
บ่ตายครับ
บ่ตายก็ไปบ่ได้หรอก
มันมีหมู่มันอยู่หั่นนะจะมันไปเฮือนชานเพิ่นอยู่แถวนี้ไปจัก
อืมสบายดีเด้อบาลีเด้อ
เดือนนี้นี่
สบายดี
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 เอา
โอ้ยเมื่อยดิ
ยังคือเป็นอันนี่นี่ขี้มันติดนี่น่ะ
ขี่ยังติดอยู่เลย
แบบเดียวก็รถค่อยเลยอันนี้
หลักการอยู่หั่นเด้น่ะ
บ่เตียงฮอดใช้ได้บ่เตียง
บ่แต่เจ้าบ่ได้มุนปานนี้เนาะ
บ่นี่มันของบ่ดีบ่ได้มุ่นปาน
ผมบ่ดีแต่แต่มันมันบ่อันนี้อ๋อ
อาโธ่พี่น้องเอ้ย
มันไปเบิดไหนบ่ดีเอ้ย
หนักอยู่ดิ
ไปเบิดเลย
เบิดฝ่ายเลย
ตาตีมันยังนั้น
ต้องได้ชื่อใหม่ไปเลยนะ
แม่น
เปลี่ยนเบิดเลย
สะนักกว่าของว่าบุญตะกี้อีก
อืม
ไปเบิดเลย ตาคือแตกไปเลยของเราน่ะ
แม่น
หมอน้ำบ่ได้ฮอดหมอน้ำบ่
ยังยัง
บ่บ่
มันยังไม่ยุบขนาดนี้
โอ้
เข้าข้างเดียวนะ
อันนี้หมื่นห้า
ไม่ได้ไป
หมื่น คันได้อยู่คันมาแต่ไทยแต่ว่าอยู่อยู่ศูนย์บ่ได้สองหมื่นมันบ่
สองหมื่นกว่าได้
ตา
สองหมื่นกว่าแม่น
จำเนาะ แต่แล้วคันอยู่ไทยได้อยู่
ฮ่าพี่น้องเนาะ
เข้าประเมินราคาราคานะเฮ้ยเอา
เนาะเอาเอาตัวนี้ก่อน
เอาเล็กเอาลามางัดอันนี้ออกนี่นะพอให้มันขับมาเทือนนี่
ให้
อันนี้นี่เกือบเพ่นี่เฮ้ย
รอดหมุนได้นี่เนาะ
บ่มี
เกือบข่อยแล้วตกขี้ตมเมื่อกี้นี่
น้าตกกี่ตม
แล่นไปหาลุงเฮิม ตกขี้ฉีกเพิ่นโดดโอ้
อ่า
ยทั้งเจ็บทั้ง
ลัดลัดงัวบ่
ตั้งสติบ่ได้หมู่ถามกันจะบ่ว่าชนน้ำหมู่
โดยบ่บ่ตีเจ้าได้ลุงเอ้ยบ่ตี
ดีแล้วเนาะ
อ่า
บ่มันมัน
แท้เจ้าของงัวแง่ก็คือเก่า
เอ่อ
คือเก่า
เกิด
อยู่นี่ไปครับเนาะ
ขึ้นแล้ว ยากอยู่เด้กรณีแนวนี้
มีแต่ว่าหาเชือกไปผูกคอนไว้
คือเก่า
เนาะ
เพราะได้
เป็นได้เนาะ
พูดย่อย
เริ่มตาเนาะ เริ่มตาเริ่มตา ตาตา
ผมเบิดเม่ได้บ่ดี
บ่บนเมบ่
เป็นยัง
รถเข้าบ้านมันบ่
บ่ได้บ้าน
ในบ้านบ่แม่นบ่
บ้านเพิ่นมาบ่
บ่จันต้องขอโทษหลายๆว่าจันเด้
เล่นไปหาย่านบ่เพิ่นเป็นไปทางแห้งเมื่อกี้นี่รถ
เจ้า
ที่พุ่นเกิด
สบายดีเด้อเด้อ
ยังบ่ทันได้มาคือเวียก
อืมในบ้านเพิ่นมานะพี่น้องเอ้ย
พอดีงัวย่างตัดหน้าเฮาเลยมันเบรกบ่ทันเบรกแล้วแต่เบรกบ่ทัน
เลย
ชน
ระยะประชิดเนาะ
บอกอันอันนั้นนะบันทึกให้ในบ้านบันทึกไว้ก่อนมีแต่งัวแล้วอยู่ผูกงัว
นี่ใช่งัว
แม่นบ่
อยู่ผูกอยู่หมู่หมู่มันผูก
มันไปบ่เป็นเลยนะงัวน่ะ
บ่มันนักแล้วนึงว่า
โอ้มันมุนมานี่ครับไป
เข้าเข้าจังหวะได้ลุง
มีเด็ก
มันชื่อว่าย่างมาย่างมาแล้วกันข่อย
เอาหัวหัวปะโล
ปีนนะ
หัวปะโลก่อนนั้นเนาะ
เจ้าฮักบ่
บ่ได้ฮัก
เจ้าใส่เลยบ่
แต่ว่าเราฮักนี่รถรถสิพิษ
ข่อยเหยียบเดี๋ยวได้เหยียบเลยข่อยก็เบรกอยู่แต่เบรกมันเบรกบ่ทัน
โอ้มันมามันมันโดดมากรณีนี่ข่อยฮู้อยู่
ฮะ
เคยอยู่
โอ้ยข่อยเกือบนะมาพอ
เคยอยู่ชนงัวก็เคยอยู่ตะกี้ข่อยเคยอยู่ มันเบรกบ่ได้ เขาเบรกได้อยู่แต่มันก็เอาบ่อยู่แล้วมันกำลังเลย
มันจ่อเนาะมันมันเอิมแหละ
เอียงออกก่อนเดี๋ยว
มีบ่ว่าจันข่อยก็ถ่ายก่อนเพื่อได้จักหมื่นวิวอ่ะ
เอาแล้ว
เอาเอาได้ลุงเอ้ย
ถ่าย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 พี่น้องเอ้ย
โอ้ยได้น่ะตั้งสติได้แล้วพี่น้อง
โอ้ย
มันเกิดแล้วแก้ยังบ่ทันแล้ว
นี่ตกใจ
อันนี้ก็มัดมัดเอียงจองไว้ก่อน
อันนี้หมายความว่ามันมัน
พอมันไปได้อยู่
เลยนี่นะ
มันไปได้
ตาเมื่อกี้ตาได้อยู่นะตาเมื่อกี้นะ
ได้อยู่บ่
มันเด็กมันเด็กมันยกเขา
ต้องเอาไม้ได้ต้องเอาไม้
มีเนี่ยมางัดเนาะ
เด็กมันยกเขา
ตีนนี่
ล้อมันพอดี
ตั้งพวงมาลัยจะตั้งบิดบ่มันคืออยากเบี้ยวชนตีนมันพร้อมบ่
เอาหักข้างนี่มาซื้อ เพราะว่าเมื่อกี้นี่มันหักกับพุ่นบ่ได้เลยเลย
อืม ผมมีเล็กเอาเล็กมาก่อนเนาะ
แม่นแม่น
เอาไม้อยู่ไม้อยู่เดี๋ยวนี้ไม้แข็งก็ได้นะ
ลองงัดกันบ่
นี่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 ขอเห็นแล้ว
มามามาคอยงานมา
ยันรถเพิ่นให้เสียหาย
เร่งสปีดจังว่าแซงขึ้นอีกก่อนนิดนึงโอ้ยเดี๋ยวพอ
อ่ะเนาะพี่น้องเนาะ
หน่อย
จังว่ามืดอยู่คือพี่น้อง
เอามอบกระบองเพชร้ให้
สบายดีเด อพี่น้องเด้อ
เฮ้ยเบิ่ง
มาพบมาพ่อกับลุงเฮิม Channel พี่น้องเนาะ
มาลองมึงดู
พี่พี่
จังหวะ
พี่พี่พี่ตัวนี้พี่
งัดรถพอดีบัด
เบิ่ง ระวังเด้อระวัง
คุณอ่ะเนาะเกิดอุบัติเหตุลุงขับรถชนงัวพี่น้องเนาะอ่า
พี่พี่เจ้าต้องมางานงานมองนี่เออ งานหลักงานเออยืมมันจัง
ได้บ่ประจันได้บ่
งาน
ได้อยู่บ่
หันออกได้บ่
เดี๋ยวเดี๋ยวตัวใดมันก็เพ่เลยคอย
ค่อยๆค่อยๆ
หน่อย
คอยขออนุญาตเด้อบัดนี้เด้อ
ค่อยๆแล้ว ค่อยๆพอให้มันออกมาได้
พอได้
เออได้อยู่ได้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 
อ่าพี่น้องเอ้ยเกิดอุบัติเหตุชนงัว
ได้
โดย
พอเดียวล่อได้เนาะ
อยู่ได้อยู่
มันมันติดนะ
อันนี้จะยังเอิ้นโกบหน้าบ่ว่าจัน
โกบนะ
ฮะ
โกบโกบ
กระยังบ่
มันเป็นสาจันก็โกบได้
จัง เอาพี่น้องเอ้ยจังไดมันเป็นมาแล้วก็บ่อยากให้มันเป็นหรอกแต่ว่ามันเป็นงัวเนี่ยตัดหน้ารถ
ดีแต่ว่ามันเป็นคนเนาะ
โดย
แม่นแม่นยังดีถ้าบ่เป็นคน
มันฮักเลยเนาะคอยเฮ็ด
หักแล้ว
บ่ได้ว่ามัน
ถ้าเป็นคนนะโอ้
อยากเพ่อยากหยังแล้ว
บ่มัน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 บ่ได้แล้วจังไดมันก็
ยบ่แฮงพี่น้องเอ้ยยัง
เออมันต้องได้เปลี่ยนเบิด
บ่ได้แล้ว
สิ
อืม
อยู่แล้วนี่
ว่าจั่งใด
โดย
บ่ได้อยู่แล้ว
ก็ ยังก็
เอาเราเป็นว่าเกิดอุบัติเหตุขับรถชนงัว
คือว่าแหละเนาะพี่น้องเนาะ
ค่อนข้างสินักหน่วงมาหน่วงในแน่น้อยหนึง
เราก็บ่อยากให้มันเกิด บ่ว่าแต่คนบ่ว่าแต่สัตว์สาว่าสิ่งพี่น้องเอ้ย
ดีแต่มันใกล้ ใกล้คือบ้านเนาะ
แม่น
พอไกลโอ้ไกลหมู่ไกลพวกนี่เป็นว่า
บ่ค่อยค่อยค่อยดีตรงที่ว่ามันบ่เป็นคนนั่นแหละ
โดยแม่นแม่นพอ
แม่นแม่นแม่นดีด้านแหละ
คันว่าเป็นคนเป็นหยังนี่ป้าเลี้ยวได้เดี๋ยวบ่ว่าจันจะลองดูฮะ
พอดีตัวนี้
ได้แล้วได้แล้ว
จะลองไปสตาร์ทดูฮะ
มันห่างเลยเนาะ
ได้แล้ว
อ่ะ
ตัวนี้ก็
มันตันนะนี่ชื่อ
ดีเท่าเป็นคน
มันเอาชุบประชประกอบมันชั่วรถ
เรียบร้อยดีแล้ว อ่า
อ่าโอเคแล้วโอ
เจ้า
ได้แล้ว
เคแล้วครับว่ะ
เออได้แล้ว
แต่ว่าตัวนี้ก็คันมีนั่นหักออกรถ
หักออกรถ
หักออกรถหัก
พักถิ่มรถมันมี
มันบ่ได้
ถิ่มรถ
ประโยชน์ทั้งนั้น
แล้วนี่
บ่ได้แล้ว
เอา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 มีดมาฟันออกรถข่อยว่าเพราะว่าจะเขาก็ได้เปลี่ยนหมดอยู่แล้ว
มีดอยู่หลังรถคอยหู
ไป
ไปแม่ไปแม่
บ่แต่ว่าก็ค่อยๆนะพวกอะไรพวกนี้มันบางทีมันยังดึง
บ่เบิ่งขอไปเอามีดให้ก่อนเด้อซะเด้อ
มันปาดออกพวกนี้
เบิ่งมีดก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้ยน้องพี่น้องเอ้ยเนาะ หมกที่แกน้องลงเฮิมเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ อืม โอ้ยโอ้ย
งัวอยู่ฝั่งนั่นจ้ะ อ่าไปบ่ได้เป็นนะจะว่าเจ้าของเพิ่นมาหลอยมานี่ไปแล้ว
ใช่ เห็นบ่
ไปมามาเฮ็ด
ค่อยๆค่อยๆบ่ค่อยๆ
โอ้แท้
เนาะ
โอ้ยเนาะเจ้าก็ได้
ค่อยปาดเอาค่อยปาดเอาอาจารย์
เออ
โอ้ยเนาะ
คืออะไรมัน
เออตัดเนาะ คอยตัดเนาะ
สำเร็จรถบาทปกติ
ป๊อ
อืม
สำเร็จ
เคยเห็นแต่ปาด
งัว
อ่า
หนังงัวบัดนี้ปาด
บัดนี้สำเร็จ
หลานรถเนาะเฮ้ยเนาะ เออแล้วก็เป็นเลย
เออ
ปาดง่วงบ่ได้ปาดบาดรถเอาบัดนี้
เราเคยกินงัวนะเปล่านี่นะ
อ้าวเราเราเป็นตัวเนาะ นี่แหละลาบงัวขัวไก่
เอาเอาเอาไว้ก่อน
ไปปันกันตัวนี้ เออ
บ่พอทิ่มเด้อเอาไว้หลัง
ก้อยมาก้อย
เพื่อเข้าไปเฮ็ดซีเฮ็ดหยังเลย ให้ไปเป็นตัวอย่างไปเบิ่งเป็นตัวอย่าง
เออไปล้างรถหั้นแล้ว เอาเบิ่งมันเป็นที่ระลึก
พวกยังมันยังยังอยู่
เออบ่พอทิ่มอ่ะ
ปล่อยว่างัวก็ไปแล้วเฮียเพิ่นไปแล้ว
บ่เตียงในฮอดใส่แล้ว
ไปแล้วบ่
ฮะ
บ่เตียงเมื่อแล้วบ่
ทั้งหมดเตียงเงิน
อืมอ๋อสาวพี่น้องเนาะ
จังหวะ
กำลังสิเดินทางเข้า
ปล่อยหากระแจกกับเรานึงนี่
บ้านเนาะ
เจ้าไปเบิ่งนะว่าว่าจากงัวเมื่อกี้
มาพ้อ เหตุการณ์เนาะบ่คาดคิดกับลุงเหิมพี่น้องเอ้ย อ่า
งัวอยู่พุ่น
งัวอยู่พุ่นบ่
อ่าพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเบิ่งทางงัวก่อนบัดนี้เนาะ เด้อๆไปๆพี่น้องไปโอ้ยเสียหมกใจนำเพิ่นหลายๆพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ากับลุงเหิมพี่น้องเอ้ยเนาะ อืม ไปโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้โธ่ เออเป็นมื้อที่บ่งามเนาะ แต่ว่า โอ้เป็นหยังข้างหลังเนาะ อ่า ไปจ้ะพี่น้องไปเบิ่งงัวก่อนบัดนี้เนาะขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนพี่น้องเนาะพบพ้อกันคลิปหน้าขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ เป็นกำลังใจเป็นกำลังใจให้ลุงเหิมพี่น้องเอ้ยเนาะ